ได้ค่ะอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร แล้วก็ก็กลายเป็นว่าไปคุยกับอันเนี้ยคนที่สอง
อ่ะ
ก็เหมือนว่าจะปิดการขายแล้วเขาอะขอรหัสผู้ขายจากเรา ซึ่งเราอะไม่เคยขายเราก็เลยแบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงใช่
อืม ไม่มีอืม
ก็เลยต้องไปสมัคร
อืม
ให้เราอะ add add ไลน์ ไอ ดี ของมันจะมีโค้ชที่แบบรับสมัครอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็ คือเอาจริงๆอะอธิบายยากเพราะว่ามัน
อืม
มันบอกไม่ถูกว่าทำไมเราต้องโอนเงินเขาเหมือนแบบ
ทำไมเออ
ทดสอบระบบโอนเงินถอนเงินหรืออะไรแบบเนี้ยเป็น
อืมอืมเข้าใจ
feel เหมือนแบบอยู่จะได้ค่านายหน้าหรือปันผลหรืออะไรแบบเนี้ยคือแต่แบบเราอะไม่ได้สนใจ
อ่า
เพราะเราแค่อยากจะได้แบบรหัส
อ่า
เพราะหนูอะแพ็คของแล้วไปจอดอยู่หน้าไปรษณีย์รอส่งของแล้วว่า
อืม
เออและครั้งแรกที่เขาให้
เออ เราก็แบบ
add รหัสเราโอนไปเท่าไหร่ครั้งแรกเลยอ่ะ
โหยหลักร้อยค่ะ
อ่า
หลักร้อยใช่ แล้วก็มันเหมือนแบบยิ่งโอนระบบก็อ้าวเราทำไมไม่กดแบบนี้ทำไมไม่พิมพ์ในสลิปแบบนี้
อืมอืม
ก็กลายเป็นระบบล็อก ระบบล็อกต้องโอนเงินไปปลดล็อกระบบอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็พอมาย้อนอ่านอะจิตวิทยาแบบ
อืม
โดนแล้วอะโดนจิตวิทยา
ก็ก็คือเจอมากับตัวณณ
ใช่ค่ะ
อืม
นาทีนั้นก็คือคิดแค่ว่า จะขายของอย่างเดียวถูกปะ
ใช่ คือเราอะคิดในมุมของผู้ซื้อว่ากระเป๋ามันราคาหลายหมื่นอะเนาะเราก็แบบ
เออ เออเออ
เฮ้ย ถ้าเราถ้าเป็นเราเราก็คงอยากให้ความแบบอยากได้ความมั่นใจว่าโอนเงินไปแล้วจะส่งกระเป๋าให้จริงแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม อืม
เออแล้วตอนไหนเอะที่รู้สึกว่าเราโดนหลอกแล้วตอนนั้นโอนไปเท่าไหร่แล้วที่เราเอะว่าโดนหลอกแน่
โอ้ยโอนไปเยอะมากแล้วค่ะ โอนไปแบบสิบสิบกว่ารายการอะ
ๆประมาณ
รวมเป็นยอดเงินเท่าไหร่ได้
ก็เยอะเยอะอยู่
หลักแสนหลัก
แสนเป็น เป็นแสนไหมหรือว่าเกินแสนลูก
ค่ะ ก็ตามข่าวค่ะ
อ่ะแล้วแล้วยอดที่ไปแจ้งความมันคือหนึ่งจุดสองล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อันนั้นมันคือรวมทั้งหมดที่โอน
ทั้งหมดใช่ไม่ไม่ไม่ได้โอนยอดเดียวค่ะ
อ่ะ
มันสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆ
เออ
เออ
ใช่
คือตอนที่เราโอนไปเรื่อยๆมันมีความแบบเอ๊ะ
อุ๊ย
เอะใจไหมหรือ
ไหมอ่ะเออ
มันเอ๊ะยังมัน
ว่า
มันแบบเออเพราะว่ามันแบบสิบรายการเลย
เอ๊ะตอน ตอนยอดไหนแซม
ท้ายๆแล้วค่ะ
อืม
คือเราแค่รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันเอาออกมาไม่ได้อะแล้วคืออ๋อจะต้องแจ้งว่า มันจะมีในแบบหน้าม้าที่คนอื่นโอน
เออ
cheer up มานะอ่ะ
ไปเหมือนกันแล้วเขาอ่ะก็ได้เงินคืนมาเหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่ มันก็เลยตอนนั้นมันก็เลยแบบ มันคงไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเป็นขบวนการว่างั้นเถอะ
โอ้โห ใช่ เป็นขบวนการเลย
อืมแล้วพอเรารู้ว่าเราไปร้านสองแล้วเราเริ่มจากยังไงก่อนพอรู้แล้วว่ามันมิจฉามิจฉาชีพแน่นอน
ไปตามกลับมายัง
ไปสอนอค่ะ <laughs> ก็โทรโทรโทรหาแบงค์โทรอะไรอย่างเงี้ย มีปรึกษาทนายมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็ไปสอนอ ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็คือ
อย่างตอน
เมื่อเช้าก็ยังก็เพิ่งไปมา มีมีอัปเดตค่ะ แต่ก็ตอนเนี้ยเออก็ฝากพี่ๆ
อืม
<laughs> ช่วยหนูด้วยนะ คือหนูก็ไม่อยากให้เงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแบบ
อืม
ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับเราแล้วก็แชร์แบบให้ให้คนได้แบบคือจริงๆแล้วว่ามันมันไปทุกกลุ่มมากจริง ๆอ่ะโอ้โหเดินป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันใช่ค่ะคือคือเขาแทรกซึม
คือมีทริคไหมคะมีทริคบอกคนที่แบบถ้าสมมติต้อง
หรือว่าหรือว่าพอเรากลับย้อนกลับไปอ่านไลน์แล้วมองว่าเขาใช้กลยุทธ์ไหนทำไมเราถึงหลงเชื่อในการที่โอนโอน
เออ อืม
หนูจะหยุดโอนตั้งแต่หลักหมื่นแล้ว แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่โอนเขาจะดำเนินดำเนินการตามกฎหมายนู่นนี่นั่นเอามาขู่เรา
อืม
ใช่ คือถ้าเกิดว่า
อยู่ดีก็ผิดกฎหมายเลย
ใช่เพราะเหมือนแบบมันเข้าไปอยู่ในกลุ่มในกลุ่มที่เหมือนมีใบงานให้เราทำทำกันเป็นกลุ่มอย่างที่บอกว่าหน้าม้าที่โอนกัน
อืม เออเออเออ
อืม
เข้าไปอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเราคนหนึ่งที่ไม่โอนอ่ะ
อืม
คนอื่นก็จะไม่ได้เงิน แล้วเราอ่ะก็จะแบบกลายเป็นแบบเออ
อืม
คนผิด
เป็นผิดใช่
อืม
ก็คือขอเตือนเลยค่ะ เชิดใส่
เออ
จะดำเนินกฎหมายก็ดำเนินมาเหอะ แล้วเราค่อยว่ากัน
เออ
ถ้ามันจะดำเนินจริง ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็คือเออณตอนนั้นเราก็แบบ
อย่างเมื่อเช้าไปมาแล้วอัปเดตเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้กำลังรอ เอ่อ อาจจะพูดลง detail มากไม่ได้ค่ะ แต่ก็
อ่าความคืบหน้า
ใช่ใช่ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้าง ระดับหนึ่งแล้วอ่ะ เราก็เออใจชื้นขึ้นมาแล้วอะ
แซมตามมากี่วันแล้วนะ
ในการการที่
เออเหตุเกิดเมื่อสิ้นเออประมาณยี่สิบสองเดือนที่แล้วค่ะ
ก็คือก็คือเดือนจะเดือนหนึ่งแล้ว
เป็นเดือนนะ
ใช่ใช่แต่ก็คือจริงๆพี่พี่ร้อยเวรที่รับเรื่องไว้เขาเขาทำงานละเอียดมากค่ะก็ใช่
อย่างอย่างเมื่อเช้าที่แซมไปอัปเดตมาแล้วคิดว่าเราจะได้จำนวนหนึ่งล้านสองได้คืนไหม
เอาจริงเรื่องเงินหนู
ยังหวังไหม
ทำใจ
ทำใจใช่
ทำใจ
อืม
ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนก็บทเรียนราคาแพง
เห็นนะ
แล้วอย่างตำรวจเขาว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆ แพงมาก ก็ตำรวจก็กำลังดำเนินการคือเหมือนว่าก็อัปเดตว่าไม่ได้แบบว่าเงียบหายไปใช่ใช่ใช่ก็รอรอดำเนินการอยู่
เงียบนะอืมอืมอืม
จริงๆ พอหลังเป็นข่าวแล้วมีคนมีมีคนที่เหมือนโดนเหมือนเราในกลุ่มเดียวกับเรา
ตำรวจเขาบอกไหมคะว่า
เออหรือว่าในกลุ่มเรา
ไหมคะ
มี
กลับไปย้อนกลุ่มที่เราที่ต้องไป add เขาอะ
หรือว่าถูกบล็อกไปแล้วหรือยังไง
เด้งออกไปแล้วค่ะ
อ๋
อ่า
อ๋อ
ใช่ใช่เด้งออกไปแล้ว
อ
แต่ก็มีผู้เสียหายที่โดนมาเหมือนกันอะทักเข้ามาเยอะ
ก็คือโดนกลุ่มนี้เหมือนกัน
อาจไม่แน่ใจว่ากลุ่มเดียวกันไหมแต่ว่าเป็นแบบ pattern แบบเนี้ยใช่หลายคนมากค่ะ
อืม อ
หลายืคนมาก
ม
เจ้าหน้าที่เขาบอกไหมคะว่ามันมีโอกาสไหมคะ หรือมีคนเคยได้คืนไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ คนที่มีได้คืนได้ก็ก็มีนะคะ ใช่ใช่แต่คือเราอะอยากโฟกัสไปที่ เอ่อกระบวนการมากกว่า แล้วก็ใครที่มีมีส่วนเกี่ยวข้องหรืออะไรแบบเนี้ยใช่ใช่ใช่
หลายคนมองว่าเราเป็นดาราทำไมเราไม่โพสต์ขายในไอจี
โพส
ช่องทางตัวเองโดยตรง
โพส
โพสต์อยู่
โพสต์
โพสลง story ค่ะ
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่อืมแต่ก็ไม่เป็นไรทำบุญสวดมนต์เยอะ
อ่า
โอ้โหแซม
อื
ล้านสอง
มี่ล้าน
ม
เนี่ยนะ
ๆใช่เพราะหนู
สอง
ไม่ส่วน
ล้านสอง
อ่ะ
บทไหนอะ
เนี่ยนะ
ส่วนบทไหน
คุยกับดิวใช่ไหม
เออ
อืม
ดิวบอกเฮ้ย มันมีอะไรบังตาปะวะหรืออะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าชีวิตช่วงเนี้ยหนูมีแต่เรื่องก่อนหน้านี้ก็คือหมา
อืม อ่าใช่
จมน้ำเสียหรือมัน
อืม
อ่า
มัน คือมันระยะเวลามันกระชั้นชิดมันใกล้ๆ
คืออาทิตย์เว้นอาทิตย์
เหมือนเป็นหลูปดวงตกเงี้ยเหรอ
กันมากใช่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 
โอ้โอ้
แล้วเราได้ไปทำอะไรไหมคะ
ไปไป
หนูสวดมนต์ทุกวันเลยค่ะ
ให้ดีขึ้น อืม หรือ
อืม
สวดมนต์แล้วก็ทำแบบแบบทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบก็สร้างบารมีของเราแล้วคือจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้มันก็
ไปมูไปแก้
ได้มัน
ไม่เชิงมูแต่เราก็รู้สึกว่าทำแล้วช่วยหรือเราเราเราแบบไปทำบุญเราช่วยเราทำทานอะไรแบบเนี้ยมันก็สบายใจ
ได้เช็ค ได้เช็คดวงละเอียดหรือยัง
ชงปีอะไร
ว่าโดนโดนอะไรหรือเปล่า
แซมมี่ปีชงหรือเปล่าอะไรอย่าง
เออชง
ปีนี้
เงี้ย
นี
แบบ
่
ปีนี้ชงค่ะ
อ่ะเห็นไหม
โอ้ยเข้าทางใช่แล้ว
ชงเต็มเต็มไหมชงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ชงไหม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ
แบบเซี่ยวๆเลย
ก็
เออ
ยังยังโดนใช่ใช่
ยังโดนหนักขนาดนี้เลย
ให้หมอดูเช็คว่าโดนใครทำของบ้าง
แต่ก็
เออเออเออ
หรือยัง
เออ
เออเออเออ
อันนี้จะเข้าประเด็นไหนหรือเปล่า
ประเด็นอะไร
แต่แต่ก่อนหน้านี้มีคนทักไหมคะว่าแบบเฮ้ย
มูไหม
เออ
ให้ระวังนะอะไรอย่างนี้
ไม่ ไม่มีใช่ใช่ใช่เราเราคือจริงๆเราไม่ได้แบบว่าดูดูหมอบ่อยขนาด
ดวง
เออเออเออ
นั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ แต่ก็ อืมไม่เป็นไร
โอ้
ที่มีส่วนมนต์ก็ที่มีส่วนมนต์ก็คือแบบขอให้กระเป๋าแบบขอให้ได้เงินคืน
แบบ
สุด
ขอให้ได้อะไรเงี้ยแบบขอให้ได้แบบทุกอย่าง
ขอ
คืนใช่ไหม
สวดมนต์แบบ ทำจิตให้จิตใจ
คือทำจิต
อ๋อก็คือสูตรให้เรา
สงบ
เออ
เองให้
สวดให้เราเอง
เราเอง
ให้มีสติ
ใช่ ให้มีสติใช่
อ่าแล้วอย่างตอนนี้กระเป๋ายังอยู่กับเราไหมอ่ะ
อยู่ค่ะ
โอเค
อ่าเราจะฝากร้านตรงนี้เลยมั้ยเราฝากร้านตรง
แต่เงินคือไม่อยู่
แต่เงินนะ
นี้เลยมั้ย
แต่เงินเนี่ยไป
เงิน
เออเราฝา
แล้ว
ไปแล้วค่ะ
กร้านเลย
เออ
คือจะบอกว่า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ก็ซื้อโกยัสในราคาสูงที่สุดแพงที่สุดในประเทศไทยก็ว่า
แพงกดอืม
ใช
ได้
่
ใช่ใช่ก็ถ้าใครสนใจทักได้ค่ะ
<laughs> เผื่อได้ support แซมมี่นะ
ยังอยู่ยังอยู่ค่ะ
อ่า
อันนี้อันอันนี้เป็นการขายกระเป๋าครั้งแรกหรือว่าก่อนหน้านี้ก็มีการขาย
ไม่เคยมีการขายเพราะว่าจริงๆแล้วว่าซื้อของมาคือเน้นซื้อใช้ไม่ไม่ได้แบบว่าเทรดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลย
อืมอืม
ก็ครั้งแรกก็แจ็คพอตมงลงเลย
อ
ครั้งแรกก็โดน
อ๋อ
ใ
ื
เลย
ช่
ม
รับน้องรับน้อง
ใช่ ครั้งสุดไม่เอาแล้วหลังจากนี้
อืม อืมแล้วจริงๆเรายังเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ไหมหมายถึงกลุ่มที่เขาแนะนำเราอะ
ไม่ไม่
ที่เป็นก่อนที่จะ add ไลน์อะ
ใน Facebook ใช่ไหมคะ
เออ
คือจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นกลุ่มเพจที่แบบว่าใครจะมาก็ได้อะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
ใครจะโพสต์ก็ได้ อืม
แสดงว่าหลังจากนี้ต้องระวังมากขึ้นแบบมากๆเลย
กลายเป็นพารานอยเหมือนกันนะคะคือใครจะโทรมาหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบแบบน่ากลัว
อืม
เพราะล่าสุดก็มี call center เดาว่าเป็น
เซ็นเตอร์
call center โทรมาอีก
อืม
แล้วก็เหมือนอ้างอิงจากคดีที่เราเหมือนเรายื่นแจ้งความไปว่า
อ๋อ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 
อืมอืมอืม
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
มีอัปเดตมาให้เราด้วย
ติดตามผลงาน
ใช่
เลย
เหมือนติดตามผลงานก็เลยนึกในใจว่า เอาสกูไปแล้วยังจะเอาอีกเหรอ
โอ้
โอ้
เออมีมีเมียจะฝากบอกคุณมิตรไหม
ก็ฝากอะไรดีอ่ะ เอาเป็นว่าจะกวาดให้หมด
โอ้
แปลว่าจริงๆที่พูดมาคือไอ้เงินอะไม่เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยคือ
ใช่ค่ะ
อยากเจอตัวแล้วแบบ
จิตใจ
จริงๆอ่ะเราอ่ะคือเราอ่ะคือถามว่าเสียเงินไปเยอะไหมเยอะนะสำหรับคนทำงานนะเนาะแต่ขนาดเราที่ยังมียังสามารถใช้ชีวิตต่อได้อ่ะเรายังรู้สึกแย่และดาวขนาดเนี้ย
เออ
แล้วเรานึกถึงหัวอกคนที่เขาโดนไปแบบหมดตัวหรือยอดไม่เยอะแต่มันอาจจะเป็นเงินที่เยอะสำหรับเขาอะเข้าใจเลยว่าทำไมแบบคนอยากจะฆ่าตัวตายเพราะแบบมันไม่มีทางออกแบบมันมันโหยช่วงหนึ่งคือหนูจิตตกหนูฟุ้งซ่าน
อืม
หมดหวังอืม
มากค่ะ ใช่เพราะ
อืม
อืมอืม
เราก็แบบ เป็นห่วงแม่เป็นห่วงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือเราเครียดไม่เท่าไหร่แต่ไม่อยากให้เขาเครียดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องไปต่ออ่ะใช่แล้วก็รีบตั้งสติแล้วก็อ่ะโอเคต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่แล้วก็อ่ะลุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรามีอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคนที่เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวเนี้ยของเราอะ
ก็มีมีบ้างค่ะแต่อ่านแค่แป๊บเดียวพอรู้เลยว่าจิต
เนี่ย
ยังไงก็โดนอืม
ตกกว่าเดิมใช่เพราะเหมือนว่า เราส่วนหนึ่งเราก็เป็นคนโอนไปเองอ่ะคือเราก็เข้าใจแต่
อ่าอ่า อ่า
เอาจริงๆนะ ถ้าคนไม่โดนเองอะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ใช่ เพราะเราก็เป็นคนเสพข่าวเรื่อง call center เรื่องมิจฉาชีพมาอยู่แล้วด้วยแล้วก็เบอร์แปลกอะปกติไม่เคยรับ
อืม
แต่มันก็มีวิธีอัปเดต เออเรื่อยๆ ใหม่ๆ มาเอาจากเราไปจนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอฝากไว้จริงๆแล้วให้ระวังจากที่ระวังตัวกันอยู่แล้ว อยากให้ระวังกับเขาแบบเยอะขึ้นไปอีกเลย
หลังจากนี้พี่มี่จะไปพบกับสอนอตอนไหนอีกบ้างคะกับเจ้าหน้าที่ช่วงไหนอีก
อ๋อ เออตอนถ้าตอนนี้ยังยังไม่มีใช่ค่ะ
อ่ะมาเรื่องความรักอืม
พี่มี่มีอะไรฮิวใจไหมคะ มีอะไรช่วยฮิวใจไหมคะ
นี่คุยคนปั่นอยู่
เออมี
ดวงดวงดวงด้าน
ดวงตกช่วงนี้
ดวงด้าน
ดวงอาจจะ
แต่ว่า
ความรัก
ตกทางนี้แต่มันจะ
มีอะไรแบบ
ความรัก
ใจ
ฮิว
ใด
ใจฟูนิดนึง
หัวใจให้มันฟูบ้างไหม
มันอาจจะมีบางอย่างมาฮีลเรา
อ่ะถามตรงๆเลยคือแชมป์เขาช่วยฮิวใจเรายังไง
โอ้
เพราะวันนั้นถามแชมป์ในวัดไปแล้ววันนี้ถามอาที่ช่องเจ็ดครับ
จบ เออจบ
เอาเป็นยังไงบ้างกับแชมป์เขาเขาบอกเขาให้กำลังใจเรา
คือคือ แชมป์คือ เป็นตัวแบบดึงสติเลยอ่ะ
อืม
ใช่ เพราะว่าเขาคือมีประสบการณ์ด้านการขึ้นลงขึ้นศาลมา แล้วเขาก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ติดต่อทนายให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ เป็นเป็นคนที่ไม่ซ้ำเติมอ่ะ
เออ
มาช่วยฮิวมาช่วย
เออ support support
มามาวางระบบให้เรา
ช่วยวางระบบ
อืมเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าเราเจอเรื่องสุนัขก่อนก็มาเรื่องนี้สองอาทิตย์ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
อืม
ก็จริงๆไม่ไม่ใช่แค่จิตใจค่ะ คือจิตใจเราก็ต้องฮีลด้วยตัวเราเองด้วยแหละ แต่เขาก็พยายามเหมือนเรียกสติกลับมาว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าโชคดีในช่วงเวลานี้ที่มีเขา
ๆในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี
อื ม
ก็ยังมี
มันต้อง
มี
แชมป์
มีอะไรมา
แชมป์
หรือเพราะมีแชมป์ดวงเลยตก
ทดแทน
อ้าว
แป๊บนึงหน้าขาวผมอีกแล้ว
คดีพลิกไปเลยเหรอ
ยัง คดีพลิกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวช็อต feel ช็อต
เออ
คดีพลิก
feel ช็อต feel
ก็ก็ก็ดีที่มีคนแบบคนรอบข้างแบบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถือว่า ต่อให้จะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรืออะไรอ่ะ คือถ้ามีคนดีๆไว้รอบตัวก็ดี
อ่ะเราไม่เป็นไม่
ไม่เป็นอย่างอื่น
แต่คนนี้เป็นแฟน
ให้โอกาส
เหรอ
ไหมคะแต่คนนี้
เป็นคนอื่นเลยเหรอ
ไม่ใช่แค่เพื่อนพี่น้องเนี่ย
เออเขาเรื่องความรักกันเต็มเราถามจริงๆแบบ
คนนี้เป็นแฟนไหมคะ
เออเพราะเขาบอกว่าเขาอยากพยายามจะจีบให้เป็นแฟนให้ได้
ก็ยังรอดูความพยายามของเขาอยู่
โอ้
ต้องพยายามแค่ไหน
ตั้งตั้งเป้าไว้ตรง
มันจะนานแค่ไหนอะ
ต้องพยายามแค่ไหนเหรอ
ตั้งเป้าไว้นานไว้ไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือไม่มีไม่หมูมันกำหนดไม่ได้หรอกว่ามันจะต้องไปอีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือปล่อยให้แบบ ก็เป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้กำหนดว่า อีกเดือนอีกสองเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า
แชมป์ฝากถามว่าผมต้องเหนื่อยแค่ไหนครับ
ก็ไม่
ไหนวะ
นี่ไงแชมป์มาบอกแล้ว
ก็อยู่ข้างหลัง
สวยจังเลยครับนี่
อะไร
กับความรู้จักกันพี่มี่กับแชมป์
ต้องค่ะ
เอาฝั่งนี้กัน
ประมาณกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับกับความรู้จักกัน
เอาจริงๆเลยใช่ปะ
เออ
ปีกว่าค่ะ
เอา
แล้วเขารู้ไหมว่าตอนไหนที่เขาจีบเรา
ก็รู้รู้ตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ
อ่
เขาเขาไม่แสดงยังไงเขาแสดงยังไง
คือคือเขาชัดเจนมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
เอาง่ายๆ คือวงโคจรไม่น่าจะโคจรเข้ามาอยู่ในรอบชีวิตเราได้อะแต่
อ่า
เออ
อยู่ดีมีคนเนี้ยโผล่มาอย่างเงี้ย
แสดงว่าไม่พยายาม
อ้าวแต่ด้วยความที่เขาเล่นกีฬาเหมือนเราไงเขาอาจจะรู้สึกว่ามาเล่นอันนี้หรือเปล่าก็เลยเจอกัน
ก็ดูเขาก็คงอ่ะอ๋อรู้แล้วว่าต้องเข้าทางนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรารู้ทันเหรอเนี่ย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วพอเรารู้งี้เราทำตัว
คือเหมือนเขาตั้งใจเข้ามาเขารู้สึกได้ว่าเขาตั้งใจเข้ามา
คือจริงๆไม่ได้แบบว่าตั้งใจบุกแบบบุกเลยหรืออะไร
อ่า
คือตอนแรกก็คือเป็นเป็นเพื่อนกันปกติเนี่ยแหละค่ะใช่ใช่
อะไรที่มันทำรู้สึกว่าเขาต้องจีบเราแน่นอน
ความสวยของเรา
ให้แซมมี่ฝากไทยซุปเปอร์โมเดลเลย
นี่แน
รอด่ ความจริง
ความสวยโอเคหนึ่ง
อ่ะเราก็ต้อง
ฝากเลยปะ
ดอก
มั่นใจตรงนี้
เออ
ไม่คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสวยขนาดนี้
โอ้
แต่พอเขาพูดออกข่าวแบบนั้นว่าเอ้ยก็สวยอยู่ว่ะ
เออ
เราสวยอยู่
ก็สวยอยู่
แต่เราได้ดูที่เขาสัมภาษณ์สองครั้งสาม
ดูค่ะ
สวยอยู่
ครั้งที่ผ่านมานะ
เขาส่งข่าวตัวเองมาให้หนู
อ๋อ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเราติดเราติดตรงไหนบ้างกับคำตอบของเขา
เหมือนเป็นการส่งพอร์ตส่งเออส่ง port ส่ง port ให้ดู
ไม่ได้ติดตรงไหนก็เออน่าเอ็นดู
อ่า
เวลาตอบแล้วแบบเออน่าเอ็นดู
แล้วเขา
เออ
ดีเลย
สเปคเราไหม
ไม่มีสเปคแล้วอะตอนเนี้ยแต่
เออ
อ่า
ถ้าถามว่าไลฟ์สไตล์ใกล้กันไหมก็ใกล้ค่ะ
แล้วใน
แล้วถามว่าเป็นคนคนนี้ใช่ใช่สำหรับเราไหม
ยากอีกละ
เอ้ย
ความน่าจะเป็น
ณณณตอนนี้นะตอนนี้
ความน่าจะเป็น
เออ
มีความเป็นไปได้
โอ้
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ก็กำลัง loading อยู่ใกล้จะเต็มแล้ว
เธอต้องมีใจเขาแหละ
แสดงว่า moment ที่ผ่านมาช่วงสองอาทิตย์เนี่ย
เออเธอก็ไม่ธรรมดา
ก็คือเป็นสัญญาณบอกใช่ไหม
อะไรนะคะ
ช่วง moment สองอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็เป็นสัญญาณบอกว่าทั้งเป็นรูปกลุ่มและรูปคู่ที่เป็นคลิปอวยพรนู่นนี่นั่น
เออ
มันไม่ มันไม่มีทางปฏิเสธได้แล้วค่ะ
โอ้ ย
แสดงแสดงว่าน้ำหยดลงหินหินเริ่มจะอ่อนแล้วใจอ่อนแล้ว
ก่อนแล้วแหละ
กร่อนกร่อน
ก่อนเลย
อืม
จะหลอนแล้วแหละ
นอกจากเขาเป็นที่ปรึกษาแล้วอะไรที่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่าศึกษา
อืมเขามีความเป็นผู้นำในตัวสูง
อืม
เออ
ค่ะแล้วก็ เออเหมือนในหลาย ๆ เหมือนเปิดโลกเราในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ย ในทัศนคติความคิดหรืออะไรแบบเนี้ยเออเราก็แบบ เออ น่าจะ น่าจะพึ่งพาแล้วก็เวลาเราล้มเหมือนมีคนประคอง
เอ้
มีฟูกเลยดิ
ย เหมือน
มีฟูกมีฟูกนิ่มๆรองรับเลย
ไม่ เหมือนเธอเหมือนเธอมาขิงให้พวกฉันฟังอ่ะ
แป๊บนึงละครเรื่องนี้ออนช่องไหนเนี่ย
เหมือนไม่ได้มาเล่าเหมือนมาอวด
พี่มี่ เพื่อนเพื่อนช่วยสแกนไหมคะเพื่อนเพื่อนอย่างแม่หมอเอง
เออ
หรือว่าไปดูกับแม่หมอไหมว่า
อะไรอย่างเงี้ยช่วยสแกนไหมไหม ต้องเป็นคนนี้คนนี้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ได้ไหมหรือคนนี้เขาแบบ
เออ
match กับเราไหม
ถามแม่หมอดีกว่าว่า
เออเชียร์ไหม
เอาคนนี้เข้ามาในชีวิตเราหรือเปล่า
ว้า ว
เขาเป็นคนจัดจัดหาเห
แม่หมอเป็นแม่
แสดงว่า
รอ
สื่อ
แม่หมอจัดมาให้จัดสรรมาเหรอ
แม่หมอคือคนกลางที่รู้จัก
อ๋อ
อุ้ย
ทั้งสอง
โอเค
อ่า
อ่
ฝ่าย
ฮะ
าเขาคง
ค่ะ ใช่
แล้วเขาเป็นคนเอามาไอ้เขาคนมาทำให้เขารู้จักเหรอ
เช็คดวงเช็คดวงมาแล้วล่ะ
แม่เชียร์ไหมแม่เชียร์ไหมคนนี้
จากคุณแม่หมออยู่เลย
แม่หมอไงแม่หมอแม่หมอ
ตอบ
แม่หมอเออ
แม่หมอเชียร์ไหมแม่ต้องเออ
แม่หมอเชียร์ไหมแม่หมอแม่หมอ support ค่ะ
อ่
อ่
แล้วเขาเช็คดวงเราสอง
า
า
คนมาว่า match กันไหม
อันนี้ฝากถามหน่อย
เออ
เราไม่แอบไปเช็คเองล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้าเดี๋ยวไปเช็คดวงแล้วเดี๋ยวมาอัปเดต
เออ
กดดันไหมหรือว่า
กดดันจริงๆอ่ะไม่ได้กดดันเรื่องความสัมพันธ์นะกดดันว่าเราจะต้องตอบคำถามยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้คำถามมันมีอย่างเดียวคือรับเป็นแฟนเมื่อไหร่ก่อนสิ้นปีไหมเพราะมันอีกสี่เดือน
เอ
เออใช่ลอยกระทงไหม
เผื่อจะไปเขาดาวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวว่ากัน
เอาพี่แซมมี่คะแต่ว่าเหมือนได้ยินแว่วๆว่าหมอตอกแตกบอกว่าถ้าเกิดว่าคู่นี้คบกันในปีนี้ปีหน้างานจะปังมาก
ว้าย
ยังไงเลย
เราปั่นหรือเปล่า
กลับไปคบเลย
มาถึงงานอะไรงานแต่ง
ปุ๊บงาน
งาน
ปังเลย
งานจะปัง
ก็ต้องรอดูว่าเขาว่าขอเมื่อไหร่
โอ้ยแสดงว่า
เปิดคลิปเปิดคลิปอาทิตย์ที่แล้วมาให้ดู เขารอเธอตอบ
งั้นแสดงว่า loading ที่เหลืออยู่นี่คือรอให้เขา
เราแค่ขอเหรอ
มีใครมีเบอร์แชมป์บ้าง
โทรหา
ใครมีเบอร์แชมป์บ้าง
เหมือนยิ่งพูดแล้วยิ่งวางยาตัวเองเหมือนกัน
ถ้างานหน้าเขาบอกว่าขอเป็นแฟนผ่านสื่อเราจะโอเคไหม
เออ
ให้เขาพูดไป
เออ
เธอก็ท้าทายระบบ เธอท้าทายระบบอยู่
นานๆจะแบบมีมาให้แบบได้อวดแบบนี้ ปกติพี่ๆถามหนูมากี่ปีแล้วว่าอืมเหมือนเดิมค่ะก็รักครอบครัวค่ะ
เข้าใจ
ตอนนี้ยอมรับเลยว่าปวด
ใช่ค่ะ
ก็รอผู้ชายมาขอเนาะ
ใช่ขอเป็นแฟนนะไม่ใช่ขอแต่ง
ขอเป็นแฟนขอเป็นแฟน
อ่ะแล้วถ้าเขาขอเรา say yes ไหมอ่ะคือถามเผื่อไว้เผื่อยังไม่เจอแซมมี่ อันนี้
ต้องได้เจอสิ
ก็คือถามไม่ถามเผื่อไว้
เดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยคำตอบเนี้ยเอาไปถามงานหน้า
เออ
อันนี้คืองานหน้าคืองานคู่
เออ
ก็ไม่รู้
ต้องให้แชมป์บอกก่อนด้วยต้องให้แชมป์บิวแชมป์โพสไอจีก่อน ขอเป็นแฟนผ่านไอจีเลย
อืม
เธอได้มีเอ็ม
เออใช่เพราะนักข่าวบอกว่าอยากได้ภาพนิ่งภาพขึ้นมาแคปลำบาก
ก็จริง ๆ แล้วอ่ะเดี๋ยวรอไม่แน่ใจว่าแฟนๆอยากเห็นแบบเล่นคู่เซิร์ฟคู่กันหรือเปล่า
อ้าวขายไปอีกขายไปอีก
ได้ไหม อ่ะถ้าพูดในฝีมือเรื่องเซิร์ฟเราสองคนเรากับเขาเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพูดแบบอวยตัวเอง
เออเอาเลย
เราก็เราฉันรู้สึกว่าฉันฉันเล่นได้ดีกว่า
เออ
แต่ถ้าเอาความเป็นจริงเขาเล่นได้ดีกว่า
เขาเป็นเจ้าของ
ใช่ใช่เพราะเขาเคยทำเรือ
เออ
ใช่ใช่แต่ก็จริงๆแล้วอ่ะคือเส้นทางความสัมพันธ์เนาะคือมันมันมีความที่เราไปแข่งเซิร์ฟไต้หวันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีช่วงที่มันเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซิร์ฟเอยเซิร์ฟใจ
แซมมี่รู้ไหมว่าตอนนี้เธอเขินมากเลยอ่ะ
หนูอะไม่เคย ยี่สิบ ปีในวงการเนี่ยไม่เคยเขิน เท่าวันนี้เลย
คิดไหมว่าถ้าสมมติต้องไปยืนคู่กันแล้วพูดแบบเนี้ย
มันจะเขินกว่าเดิมเปล่า
เอ๊ะยังไงดีอ่ะ
ก็คงต้องไปไปเวแบบเก็บทรง
อ้าว
จริงๆเราอยู่กับเขาเราเก็บทรงมาหรือว่าเราก็เป็นอย่างนี้ยเลยเนี่ย
หมายถึงเขินนะคะ
ใช่
เรามันไม่ได้เขินเราอยู่กับเขาอะ
โอ้ย
อุ้ยมันสบายใจเงี้ยเหรอเป็นตัวเองได้
ใช่คือคือโชคดีที่แบบได้เจอคนที่เหมือนเราเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ยตายแล้ว
อิจฉา
เหมือนกันตรงไหนอ่ะ
โอ้ดู ดูกับเนอะ อิจฉา
มีคำเรียกแทนกันไหมคะ เธอที่รัก
เต็ง เต็งมาหรือยังเต็ง
เธอ
เธอฉัน
เธอหนูบางทีหนูเรียกไอ้ช้าง
ว้าว
แซมมี่เสียงไหนเวลาเวลาเรียกเสียงไหน
เวลไหนคะเธอ
ไม่ต้องไม่คาดไม่ต้องคาดหวังว่าจะมาหวานนะไม่ต้องหวานค่ะเวลาอยู่ด้วยกันคือเป็น
แล้วมันเป็นไอ้ช้าง
feel เป็น feel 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 เป็นแมนแมนอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ไอ้ช้างนี่มีที่มาไหมคะ
เรียกตามพี่สาวเขาเรียกน้อง
อ๋อคุยกับครอบครัวไปด้วยอะไรอย่างงี้
อ่ะโป๊อีกแล้ว
นี่คือเธอตั้งใจ ฉันก็รู้ทันเธอ
เนี่ยเหลืออันเดียวคือแซมมี่รับเป็นแฟนนะเนี่ยพี่ยังไม่ต่อยอดต่อ
นี่คือเนียนๆไปเป็นแบบครอบครัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เอ้าไม่ปฏิเสธด้วย
คือคือคือครอบครัวเขาก็น่ารักค่ะ ใช่แบบอย่างคุณแม่พี่สาวอะไรเงี้ยอย่างที่ช่วงที่หนูโดด call center อะไรเงี้ยก็จะโทรมาแบบเป็นไงบ้างหรืออะไรเงี้ยคือคือ เป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ mindset ดีทัศนคติดีเหมือนแบบ positive ทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อยากไปเป็นสมาชิกไหมคะ
เออ
กี่กะลัด
รู้ว่าเป็นอยู่แล้ว
อีกกระหลัด ข้ามไปเลยเหรอ
โยนที่หลัง
หยอกหยอกหยอก
ตอนนี้แซมมี่กำลังโดนแก๊งมิจฉาชีพอยู่
เหมือน
บอกว่าแฟนก็จบไป
จิตวิทยาจิตวิทยา
จบไปนานแล้วนะ
แต่ก็หลุดเองเยอะนะ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าถามไปเลยก็จะหลุดหมดแล้วค่ะ
ฉันเก็บไม่อยู่นะ
มีอะไรอยากให้พี่ถามอีกไหมเผื่อพี่ตกหล่น
เอางี้เอางี้มีอะไรบอกเขาไหมบอกเขาไหม
เออบอกแชมป์ให้กำลังใจในการที่แบบจีบเพราะว่าตอนนี้เลเวลมันก็แบบมันเพิ่มกราฟขึ้นแล้ว
พูดขนาดนี้แล้ว
อ่ะ
สุดท้ายสุดท้าย
ฝากฝากคุณแชมป์นิดนึงอ่ะคิดว่าพี่ไม่อยู่
คือที่ผ่านมาก็ทำดีแล้ว
ไอ้แต่ดีได้อีก
แต่ก็ไปทำต่อไปละกัน
แซมมี่ค่ะ
นั่งยิ้มแล้วล่ะแชมป์อ่ะ
ใช่
เหมือนเพิ่งเข้าวงการแรก
เรียบร้อยนะโอเค
ดีใจกับแซมมี่ด้วยค่ะ
รีบมือมา เรียบร้อยนะคะ
เธอตรงนี้ติดไมค์นะติดไมค์เหรอ อ๋องั้นถ่ายตรงนั้นไปแล้ว